สวัสดีค่ะสาวๆ เมคอัพกับผู้หญิงเป็นของคู่กัน เพราะสามารถเปลี่ยนลุคธรรมดาธรรมดาให้เป็นนางฟ้านางสวรรค์กันได้ แม้กระทั่งเซเลบเองก็ต้องแต่ง เพื่อเสริมบารมีความงามให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงทำให้เซเลบชื่อดังที่เคยเมคอัพกันเป๊ะปัง กลับพังไม่เป็นท่าซะนี่ ส่วนใครจะโดนมหันตภัยแบบไหนเล่นงานบ้าง ดูจบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ คลอเดีย วิงเคิลแมน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมคอัพกันน้ำคือสิ่งที่สาวๆต้องมี ไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้ดับจนกู่ไม่กลับ เหมือนกับสาวคลอเดีย วิงเคิลแมนได้ เพราะอายไลเนอร์ที่ช่างแต่งหน้ากรีดให้เธอ มันไหลมากองอยู่ใต้ตาค่ะคุณขา เหมือนกับเพิ่งตื่นนอนหรือร้องไห้มาไม่มีผิด ยิ่งมาเจอผมประบ่าแบบยุ่งๆ สีผิวแทนที่ไม่สม่ำเสมอ รวมไปถึงปากสีซีดๆด้วยนะ โอ้ย มองมุมไหนก็ไม่ไหวจะเคลียร์ บอกเลยว่าหลังจากงานนี้ คงต้องรีบเปลี่ยนช่างแต่งหน้าอย่างด่วน เพราะมันพังจนเกินจะให้อภัยได้จริงๆ บีบมือให้กำลังใจนะคะ แองเจลิน่า โจลี่ ดาราดังระดับฮอลลีวูดผู้เป๊ะปังอย่างคุณแม่โจลี่ ก็เป็นอีกหนึ่งในบุคคลที่เคยถูกเมคอัพทำร้ายเช่นกัน โดยเป็นงานรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์เรื่อง The Normal Heart พอช่างภาพรัวแสงแฟลชเท่านั้นแหละ ถึงได้เห็นว่าแถวกรอบหน้าและหน้าผากของเธอ มีคราบสีขาวเต็มไปหมด ไม่ใช่ว่านางลืมเกลี่ยนะ มาจากแป้งโปร่งแสงที่มีส่วนประกอบเป็นซิลิก้า และสะท้อนแสงแฟลชจนเห็นเป็นสีขาว ดังนั้นก่อนแต่งหน้าออกงาน อย่าลืมเช็คส่วนผสมให้ดีก่อน ไม่อย่างนั้นแทนที่จะปัง อาจพังจนกู่ไม่กลับได้ค่ะ เซเลน่า โกเมส นักร้องขวัญใจวัยทีนคนนี้ก็เป็นเหยื่อของเมคอัพพังๆมาแล้วหลายครั้ง แต่รอบที่น่าจดจำเลย เห็นจะเป็นงานเมทกาล่าปี 2018 เธอปรากฏตัวพร้อมผิวสีแทนที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ ผมยุ่งเหมือนลืมเซ็ต ดวงตาโปะกลิตเตอร์สีทองที่เป็นประกาย และทาลิปสติกสีนูด โดนเมคอัพแกล้งกันขนาดนี้ เจ้าตัวถึงกับต้องโพสต์วิดีโอตอนตัวเองวิ่งในลานจอดรถ พร้อมแคปชั่น เมื่อฉันเห็นภาพตัวเองในงานเมทกาล่ากันเลยทีเดียว เบ้าดีขนาดนี้ยังไม่รอด ครั้งหน้าต้องบีบช่างแต่งหน้าดีๆนะคะ โซล่า หน้าลอยนี่เป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัยจริงๆ รอบนี้เป็นตาของสาวโซล่าสมาชิกวงมาม่ามูค่ะ เมื่อผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของเธอ ในลุคหน้าขาวจั๊วจนออกเทา ตัดกับสีของลำคอ ขณะที่ทักทายแฟนๆอยู่บนรถ งานนี้หลายคนคาดว่าเธออาจจะใช้ครีมกันแดด หรือเครื่องสำอางที่มีค่า SPF สูง จนสามารถสะท้อนแสงแฟลชจากกล้อง ดังนั้นถ้ารู้ว่าจะถ่ายรูปหรือออกงาน หลีกเลี่ยงกันด้วยนะคะ แทนที่จะปังอาจจะพังสนิทได้ค่ะ เลดี้กาก้า ปรากฏตัวแต่ละครั้งไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ เพราะนางมักจะมาพร้อมกับเมคอัพที่ทำเอาหลายคนขมวดคิ้ว และหลายคนมองว่าแฟนตาซีดีแทบทุกรอบ แต่ครั้งนี้ถึงกับขยี้ตาแรงมาก เมื่อคุณแม่กาก้ามาพร้อมกับวิกผมสองสีแบบยุ่งๆ คิ้วสีบลอนด์กลืนไปกับผิวและผม แต่บล็อกตาดำหนามาก จัดจนเต็มเปลือกตาบน และแถมใต้ตาล่างอีก เหมือนอายไลเนอร์เหลือ ยังไม่พอ มาตกมาตายตรงคราบแป้งที่สันและข้างจมูกอีก โอ้ย พังมากแม่ บอกทีค่ะว่านี้ไม่ใช่เรื่องจริง นิกกี้มินาจ ศิลปินดังที่ขึ้นชื่อเรื่องแฟชั่นและความแซ่บอย่างนิกกี้ เห็นแบบนี้ก็ใช่ว่าจะไม่เคยพลาด มีอยู่ครั้งหนึ่งในงาน American Music Award Nominee ปี 2011 นักร้องสาวปรากฏตัวในลุคที่ทำเอาแขกสะพรึง เพราะนาง contour สันจมูกและกรอบหน้าส่วนล่างหนักมือไปนิด จนเป็นสีน้ำตาลเข้ม และดูเหมือนลืมเกลี่ยให้เข้ากับผิว สันจมูกนี้แทบจะพุ่งไปถึงดาวอังคาร ยิ่งถ่ายภาพออกมา ยิ่งเห็นชัด แถมขนตายังหนาเป็นกระจุกอีก คราวหลังอย่าทำตัวเองแบบนี้อีกนะ พินาศมากค่ะ ลูน่า ปัญหาการแต่งหน้าที่หลายคนพลาดกันบ่อยๆก็คือหน้าลอย ไม่เว้นแม้แต่สาวลูน่าคนสวย นักร้องชื่อดังอดีตสมาชิกวง FX ก็โดนความเทาของหน้าสังหารเช่นกัน จนเห็นได้ว่าใบหน้าและลำคอคนละสี ยังไม่พอบลัชออนบนใบหน้ายังปัดไม่เนียนเท่าไหร่นัก ซึ่งแฟนๆก็บอกว่ารอบนี้ สาวลูน่าอาจจะเผลอหยิบเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมสะท้อนแสงแฟลชมาใช้ก็ได้ เพราะตอนเซลฟี่ก็ดูปกติดีทุกอย่าง เพราะงั้นรอบหน้าต้องเช็คให้ดีก่อนนะ ไม่อย่างนั้นอาจจะพังได้ค่ะ เจสซี่เจ ตำนานสาวเสียงดีว่าเจสซี่เจ ปกติจะเจอแต่ลุคสุดปัง ฟาดกระจุยทุกครั้ง แต่รอบนี้ไม่รู้ว่าจะอภัยให้ช่างแต่งหน้าดีไหม เนื่องจากเมคอัพพังสุดๆ งานปากที่ควรจะเป็นสีแซบๆ ดันเลือกใช้ลิปสติกสีม่วงอ่อน เลยทำให้ปากดูลอยขึ้นมา มองมุมไหนก็ไม่เข้ากับเครื่องหน้าเลยสักนิด แถมยัง contour และปัด bronzer แบบงงๆอีก นี่ดีนะที่งานตาและผิวยังโอเคอยู่ ไม่อย่างนั้นคงดับจนกู่ไม่กลับกว่านี้อีก เคนดัล เจนเนอร์ ซูเปอร์โมเดลเบอร์ต้นๆ และหนึ่งในพี่น้องตระกูลคาร์ดาเชียน ปรากฏตัวทีไม่เคยมีคำว่าพลาด จนกระทั่งมาโดนเมคอัพของมาร์คเจคอบ ฟาดเข้าไปในงานนิวยอร์กแฟชั่นวีคปี 2014 ทั้งวิกผมเกือบปะบ่าทื่อๆ ใบหน้าขาววอก คิ้วถูกฟอกเป็นสีบรอนซ์จนแทบมองไม่เห็นอายแชโดว์สีสว่าง และทาลิปกลอสสีนูดกลืนไปกับผิว เอาง่ายๆคือซีดมาก จนเหมือนจะเป็นพี่น้องกับแวมไพร์ไปแล้ว แม้มันจะเป็นเทรนด์บนรันเวย์ก็เถอะ แต่เอาสาวสวยมาแกล้งกันแบบนี้ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ไคลี่เจนเนอร์ แคนเดลก็เคยพังไปแล้ว งานนี้เป็นไคลี่บ้าง โดยในงาน Nif and Fab ที่ลอนดอน ไคลี่ปรากฏตัวในชุดสีดำ ฟาดลิปสติกสีแดงมาแบบแซ่บๆ contour จัดเต็มเหมือนเคย แต่พอเลื่อนสายตาลงมานิดนึง ปรากฏว่าช่วงอกของนางมีสองสี ซึ่งนั่นก็มาจากการ contour และปัด bronzer ในบริเวณดังกล่าวเพื่อให้ดูชัดมากขึ้น แต่ไม่รู้ทำท่าไหน ถึงดูเหมือนลืมเกลี่ยซะได้แหม่เกือบจะเป๊ะอยู่แล้วเชียว ไม่น่าเลยจริงๆค่ะ ไทล่าแบงค์ส เทรนด์แต่งหน้าเปลี่ยนไปในทุกปีก็จริง แต่ก็มีบางลุคที่ดูยังไงยังไงก็ไม่เข้าใจนะคะ อย่างลุคนี้ของนางแบบสุด fierce ไทล่าแบงค์สทำหลายคนงงไปตามๆกัน เพราะเล่นมาพร้อมคิ้วโล้นๆ แทบมองไม่เห็น และ smoky eye สีดำในแบบฉบับที่เข้มจริงดำจริง มีอายแชโดว์เท่าไหร่ปาดมาให้หมด พร้อมกับทาลิปสติกสีชมพูบานเย็นสดที่มาแย่งซีนโดยเฉพาะ ไม่รู้จะโฟกัสที่ตาหรือลิปก่อนดี ดูๆไปก็น่ากลัวเอาเรื่อง ครั้งหน้าอย่าหาทำอีกนะ ไม่ work เลยจริงๆ จีจี้ฮาดิด สาวมั่นใจอย่างจีจี้ฮาดิด มีแต่คนบอกว่าใส่อะไรก็ปัง ลุคไหนก็เอาอยู่ แต่บางทีก็มีช่วงที่ไม่รอดเหมือนกันนะ อย่างรอบนี้กับการโปรโมท palette อายแชโดว์ของ Maybelline ที่สาวจีจี้ได้เขียนคิ้วบางๆ พร้อมแต่งบล็อกตาหลากสีสันแฟนตาซี ทั้งสีชมพู ม่วง เหลือง ฟ้า แบบจัดหนักจัดเต็ม และทาลิปสติกสีอ่อนๆให้ feel หวานๆ เหมือนนกยูง ยูนิคอร์นหรืออะไรแบบนั้น ไม่รู้ว่าจะให้เข้าคอนเซปต์ของแบรนด์หรือเปล่า ที่เน้นความแน่นและสี pigment จัดเต็มนะคะ เคลลี่ ออสบอน นักร้องซุปตาร์และแฟชั่นดีไซเนอร์ที่เคยปรากฏตัวแบบสวย คราวนี้หลุดและพังจนอะไรก็ช่วยไม่ได้จริงๆ โดยในงาน The Art Elysium Fifth Annual Heaven Gala เธอปรากฏตัวในลุคผมสีเทาสว่างยุ่งๆเหมือนลืมเซ็ตมา พร้อมกับเมคอัพที่ทำให้เห็นหน้าเธอออกสีส้มๆ และปากสีม่วงสว่าง ซึ่งดูเหมือนพอจะไปได้ แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าใบหน้าของเธอเหลืองกว่าคอซะอีก แม่เจ้า ไม่รู้ตอนแต่งหน้าลืมเช็คแสงไฟ ไม่ก็หยิบรองพื้นผิดขวดหรือเปล่า ที่แน่ๆคือลุคนี้ไม่ผ่านอย่างแรงค่ะ คริสติน่า อากิเลล่า คงนึกไม่ถึงว่านักร้องขวัญใจสาวๆ อย่างคริสติน่า จะปรากฏตัวพร้อมเมคอัพสุด fail ได้ คาดว่าเธอคงพยายามแต่งหน้าโทนเดียวกับชุดราตรีสีชมพูบานเย็นที่สวมใส่ แต่ดันมือหนักไปหน่อย เพราะแทนที่จะจบที่หางตาสุดวิง กลับเลยเถิดไปถึงแก้ม และลามไปที่ขมับทั้งสองด้านเลยนะสิ นี่ยังดีที่เบรกความแจ่มด้วยลิปสติกสีอ่อนหน่อย ไม่อย่างนั้นคงจะแย่งซีนหนักกว่านี้ แม้ภาพรวมจะไม่ได้พังมากเท่าไหร่ แต่เมคอัพสุดแปลกของคุณเธอก็ตราตรึงใจแฟนๆ ไปอีกนานเลยล่ะค่ะ เคชา การแต่งหน้าแบบแฟนซี อาจจะต้องปรึกษา makeup artist เก่งๆ สักหน่อย ไม่อย่างนั้นอาจจะพังกันได้ อย่างเช่นกรณีของนักร้องสาวเคชา แต่งตาด้วยการวาดสีดำเป็นเส้นยาวใต้ตา ระบายสีทอง shimmer ด้านบนจนถึงกลางหน้าผากคล้ายกับหน้ากาก และปัดแก้มสีชมพูแดงเฉพาะด้านข้าง พร้อมกับทาลิปสีเดียวกับรองพื้นเป๊ะๆ ไปงานเปิดตัวนาฬิกา Baby G ที่โรงแรม SLS ในเบเวอรี่ฮิลล์ปี 2012 ทำเอาหลายคนถึงกับแซวว่าเหมือนตัวร้ายในการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่เลยทีเดียว ถึงจะแปลกไปนิดด้วยเครื่องหน้าที่สวยอยู่แล้ว เลยทำให้ลุคนี้รอดไปได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดค่ะ ไมลี่ไซรัส นี่ก็เป็นเหยื่ออีกคนที่ต้องพลาดท่าให้กับคราบแป้งสีขาวบนใบหน้า เหมือนที่คุณแม่แองเจลิน่าเคยโดนมาก่อน เอาจริงๆ เมคอัพโดยรวมของเธอคือปังมาก ทั้งคิ้ว ตา และปากสีแดงเผ็ดๆ แต่พอถ่ายรูปออกมาถึงกับกุมขมับ เนื้อช่วงปากและคางของเธอเป็นคราบ จนใบหน้าเป็นสองสีอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งหลายคนก็ได้ออกมาคอมเมนต์ว่า เธออาจจะลืมทาใบหน้าส่วนบนด้วยก็ได้ เอาเป็นว่าถึงจะ fail ไปนิด แต่ถ้ามองเป็นศิลปะก็ได้อยู่นะตัวเธอ แทมิน ใครว่าดารา นักร้องฝ่ายหญิงเท่านั้นที่จะพลาดเรื่องการแต่งหน้า ผู้ชายก็ตกเป็นเหยื่อเช่นกันค่ะ ผู้โชคร้ายคนนั้นก็คือหนุ่มแทมิน หนึ่งในสมาชิกวงชายนี่ ที่ปรากฏตัวในรายการโชว์ Music Call เมื่อปี 2014 พร้อมกับผิวใบหน้าซีดๆบล็อกตาสีม่วงชมพูแบบแน่นๆ และยิ่งเห็นตอนที่แทมินกำลังลุ้นรางวัลด้วยสีหน้าเคร่งเครียดอยู่ ยิ่งทำให้ลุควันนั้นดูน่ากลัวไปเลย พอภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็กลายเป็นไวรัลทันที และโดนตั้งฉายาเก๋ๆให้อีกว่า The K-pop Dude หล่อขนาดนี้ยังโดนเมคอัพสังหารได้เลยนะ โถโถ น่าสงสารซะจริง ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ